สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำทีมที่เราแบบเปิดการ์ดได้นะครับผม แล้วเราก็จะเอามาทำทีมกันไปลองเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูตัวนักเตะกันก่อนดีกว่าว่าการ์ดที่เราเปิดได้มามีตัวอะไรบ้างนะครับ และนี่ก็เป็นนักเตะที่ผมเปิดการ์ดได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองมากดตำแหน่งดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก็เออ ก็มีมีกองหน้ามีตำแหน่งค่อนข้างครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาผู้เล่นพวกนี้เดี๋ยวผมจะคัดแล้วลองไปใส่ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคัดดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร และนี่ก็เป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกองหน้าครับผมก็จะใช้เป็นรุดฟานิตลอยนะครับผม ปี บี ที บี นะครับผมบวกหนึ่งนะ แล้วก็คนต่อไปครับอิบราฮิโมวิชครับผมพระเจ้าของเรานั่นเองปี
Okay.
วี ที อาร์ บวกหนึ่งเช่นกันนะครับผมปีกซ้ายครับใช้เป็นเดปายปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมบวกหนึ่งเหมือนเดิมนะครับปีกขวาครับเลือกมาเป็นกาก้าครับผมกาก้า พี เอ็ม ซี บวกหนึ่งครับ ส่วนตัวนี้ครับผมตัวรับตัวที่หนึ่งนะครับผมใช้เป็นคอกโกแลงนะครับผมเปิดได้บวกสี่ พี เอช จี นะครับผมก็เลยจับมายืนตัวรับตามตำแหน่งของเขานะครับ อีกตัวเป็นแมทธิอูดนะครับผมจับมาเล่นในเกมรับนะครับในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับผมใช้ ปีแคปบวกหนึ่งครับ ต่อไปครับแบ็กซ้ายผมใช้มูเนียร์นะครับผมเป็นเป็นแบ็กซ้ายจริงๆเขาเล่นแบ็กขวานะ แต่ผมมีแบ็กขวาสองตัวไง ก็เลยจับเขามาเล่นแบ็กซ้ายนะครับผมเซนเตอร์แบ็กครับผมสองตัวใช้เป็นมิลิเตาปียี่สิบสอง ยู นะครับบวกสามนะฮะ แล้วก็เป็นคริสเตนเซนปี อี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมส่วนปีเอ่อส่วนแบ็กขวานะครับแบ็กขวาผมใช้เป็นเอ่อทิปเปียนะครับ ปี อี ยี่สิบเอ็ด นะครับบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับผมใช้เป็นเดวิดซีแมนนะครับ ปีแคปบวกหนึ่งนะครับผมและนี่ก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคัดเลือกมาจากการ์ดที่เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นทีมนี้ดูกันนะครับผมว่าจะโหดหรือไม่คอกโคแลงครับโยนมาลูกนี้อีบายโอ้ลุดฟานิตลอย จักรยานอากาศ ให้มาที่บาลูกนี้แตะไปแล้วอิบาใช้ความใหญ่ บาใช้ความใหญ่ และโยนมาลูกนี้เดปาย คอกแรงครับดักไว้ได้ เอาละครับลูกนี้มูเนียให้มาที่อิบาฮิโมวิชครับโอ้โห คริสเตนเซน ให้มาที่คอปแลง โยนมาลูกนี้กาก้า แมทธิอูดดักได้แล้วลองกดลูกนี้โอ้โห พุ่งพุ่ง คอปแลงโยนมาอิบราฮิโมวิชครับโอ้โห อิบราฮิโมวิช แมทธิอูด อิบบาเห็นแล้วให้มาที่นิตลอยลูกนี้ลุดฟานนิตลอยโลช็อตเข้าไปครับโอ้โห เอาแล้วครับเดปายดักได้ให้มานิตลอยลูกนี้ยังไง ไม่ล้ำครับโยนมากากา คริสเตนเซนครับจากไว้กาก้าพลิกบอลมา แมทธิอูดเห็นแล้วอิบบาช่องนี้รถ อิบบาฮิโมวิชปั่นนิ่มๆครับ แมทธิอูดครับ มาที่กาก้า อิบบาฮิโมวิช ให้มาที่โรธาแมทธิอูดกดด้วยขวาโอ้โห บาฮิโมวิชครับ ให้มาที่ลุดฟานิตลอยลูกนี้ ได้ดวลหนึ่งหนึ่งแล้วครับ ได้ดวลหนึ่งหนึ่งครับโอ้โห ให้มาที่นิตลอยลูกนี้ลุดฟานิตลอย กาก้าแทงมาให้นิตลอยออกมาให้ที่อิบาส่งกลับมาที่นิตลอย กาก้ายังดักไว้ได้ให้มาที่แมทธิอุส ลูกนี้แมทธิอุสโยนมาอิบราฮิโมวิชครับสามสามโอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำทีมจากการ์ดที่เราเปิดมาได้นะครับผมก็คือเราเอาการ์ดไปเปิดแล้วเราก็เอามาทำทีมนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมผมว่าผมเจอผ้าคีริ้วห่อทองแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือแมทเทอุสนั่นเองนะครับตัวนี้ผมจับมาเล่น
Okay.
ซี ดี เอ็ม นะยิงไกลอย่างดีเลยแล้วก็เปิดบอลจากจากฝั่งตัวเองอะทิ่มไปกองหน้าแบบอย่างแม่นน่ะ ก็ลองไปซื้อมาใช้ได้นะครับผมถ้าบวกห้าก็ผมคิดว่าน่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับราคาก็อยู่ที่ หมื่น เอ็ม เองนะครับผมผมว่าตัวนี้ใช้ดีเลยนะครับผมหรือว่าเขาเป็นตัวเมตาอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนั้น ก็บวกหนึ่งกันหมดนะครับผมก็ตามสภาพอะครับก็ถือว่าเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็สนุกดีนะครับถือว่าเป็นการทำทีมที่แบบเผื่อใครงบน้อยๆหรือว่าไม่มีตัวที่จะเล่นก็ลองเปิดการ์ดแล้วลองหยิบมาทำทีมดูนะครับผมอิบบานี่อิบบากับนิตลอยสองตัวเนี่ยยิงคมนะครับหาช่องดีด้วยนะครับผมไม่ได้ใส่แทรกซึมพื้นที่ให้นะครับผมใส่แค่กระทิงให้นะชนอย่างดีเลยนะครับผมถ้าบวกห้าก็น่าจะน่าจะโหดอยู่นะครับทั้งทีมนี้นะครับผมลองเอาไปเลือกตัวดูแล้วกันนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับส่วนแท็กติกทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะสามารถทะลุช่องได้นะครับผมแล้วก็สามารถเปิดโหม่งได้นะครับแล้วก็ลองหาพวกปีกเร็วๆดูนะครับผมมาวิ่งแล้วก็มีค่าเปิดบอลดีๆดูนะครับและนี่ก็เป็นแท็กติกนักเตะที่ผมใช้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างดูเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay.